สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงแอ็กก็ เป็นวันหยุดนะครับ ก็รับออเดอร์แกงหน่อไม้ใบยะนางจัดส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับผม ลุงแอ็กก็จะทำได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ลุงแอ็กก็จะขายยำครับผมอาชีพหลักนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะแกง ออเดอร์นะครับทำลาบปลาดุกมั่งแกงหน่อไม้มั่งยำปลาดุกฟูบ้างนะครับ แล้วก็ไปตัดหญ้าด้วยนะครับ ถ้ามีหน้าฝนก็ไปตัดหญ้าครับผมช่วงนี้ ไม่มีหญ้าตัดก็ต้องทำออเดอร์ครับผม อันนี้ลุงแอ็กต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาน้ำยานางใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่กระชายลงไปแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ตะไคร้กับหอมแดงปั่นรวมกันนะครับ อ่าตามด้วยนี่ครับพริกขี้หนู ปั่นหยาบๆนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เพราะ มันจะทำให้เผ็ดแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วมาปรุงกันเลยครับผม ใส่ปลาร้าบดลงไปครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณก่อนนะครับ ไม่เค็มเราเติมได้ครับผม ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผม ในระหว่างที่เราปรุงนี่เราก็เปิดแก๊สนะครับ ตั้งไปเลยครับผม สูตรนี้ เราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับ ปรุงไปเลยครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยครับผม เพิ่มความเค็มความนัวนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนะครับผงปรุงรสนะครับสักหน่อยนะครับ เพราะมันนัวน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเราอยู่แล้วครับปลาร้าสับเราครับ มันนัวอยู่แล้วเราจะ เพิ่งใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับผม อ่าพอน้ำร้อนนิดๆนะครับ ไม่ต้องให้เดือดนะครับ เราก็เติม ข้าวเบื่อครับ คือข้าวเหนียวแช่ครับผม ข้าวเหนียวแช่หรือข้าวเบื่อนะครับเอาไปปั่นครับผม อ่า จะทำให้น้ำแกงยะนาง แกงหน่อไม้ใบยะนางเรา มันจะมีความข้นความเหนียวนะครับ แต่ก็ต้องกะปริมาณพอดีพอดีนะครับ ถ้าใส่มากไปมันก็จะเหนียวไปนะครับ ในระหว่างนี้ก็ต้อง คอยคนนะครับ อย่าให้ข้าวเบื่อติดก้นหม้อนะครับ เดี๋ยวจะเหม็นไหม้นะครับ ข้าวเบื่อนี่เราต้องคน จนให้สุกครับผม นี่ครับต้องคนเรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าเราไม่คนนี่จะติดก้นหม้อแล้วทำให้ไหม้เหม็นไหม้ไม่อร่อยเลยครับผม อ้าวเดือดแล้วครับผม แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปนะครับ ของสุกยากใส่ลงไปก่อนครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องรอให้ฟักทองสุกสักหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ค่อยใส่ผักอย่างอื่นลงไปครับผม อ่าเมื่อฟักทองสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็ใส่บวบลงไปนะครับ นี่ครับตามด้วยเห็ดสองสีครับผมเห็ดดำขาวนะครับ โอ้ยพี่น้องจะล้นหม้อแล้วครับผม <laughs> เต็มหม้ออาญะแล้วพี่น้องมัน เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลครับผมโอ้โหอย่างนี้ต้องค่อยคนนะครับ <laughs> เต็มหม้อ นี่ครับโอ้ เรียกว่าเต็มหม้อเลยครับเดี๋ยวต้องใส่ผักอ่อนลงไปด้วยนะครับ เป็นจะแซ่บหลายพี่น้อง จัดส่งออเดอร์ลูกค้าวันหยุดครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับแกงหน่อไม้ใบย่านางครับผม อ่าเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วครับผมผักสุกแล้วนะครับรสชาติได้แล้วเราก็ใส่ใบชะพูลงไปครับตามด้วย ผักขาหรือชะอมนะครับใส่ลงไปครับผมให้มันงอยตุ๊บลงไปในหม้อเช่นเคยนะครับตามด้วย สุดท้ายท้ายสุดครับผมใบแมงลักใบนางลักหรือผักอีตู่บ้านเฮานะครับใส่ลงไปป้าดพี่น้อง มันจะค้นได้ปะเนี่ย <laughs> สุดยอดครับ อ่าเสร็จแล้วก็ปนีทำการคนครับ <laughs> ต้องค่อยๆนะครับ เต็มหม้อครับผมรสชาติได้แล้วเดี๋ยวปิดไฟเลยครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเทลงหม้อแล้วก็ตักใส่ถุงจัดส่งลูกค้าเลยนะครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับทำตามลุงเอ็กพาแซ่บเลยนะครับแกงหน่อไม้ใบยะนางรับออเดอร์วันหยุดครับผม สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับวันนี้ลุงเอ็กแกงสองหม้อนะครับอันนี้หม้อแรกแกงเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่หม้อที่สองก็แกงเสร็จเมื่อกี้ครับผม ร้อนๆใหม่ๆน่ากินมากครับผมเดี๋ยวจัดส่งลูกค้า นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ให้ลุงเอ็กพาแซ่บนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม